ระทึกย้าย ยี่สิบสอง ครัวเรือนหนีน้ำสาละวินที่แม่สามแลบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยทหารพราน ทพ.กรม สามสิบหก อบต.แม่สามแลบ และเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าสาละวิน เข้าไปอพยพราษฎรจำนวน ยี่สิบสอง ครัวเรือนมาอยู่ในที่ปลอดภัย เนื่องจากน้ำสาละวินท่วมสูงมากขึ้นอย่างรวดเร็ว กระทบต่อบ้านเรือนราษฎร และรวมไปถึงสถานที่ราชการอีกหนึ่งแห่ง วันนี้นะคะ นายสราวุธ ทังดิน นายอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายพงษ์พิพัฒน์มีเบญจมาศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบ นายสุภาพนุชนงคราน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านแม่สามแลบได้ลงเรือเร็วทหารพรานที่ สามสิบหก เข้าพื้นที่สำรวจบ้านเรือนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำสาละวินท่วมบ้านเรือน บริเวณหมู่บ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เบื้องต้นบ้านเรือนราษฎรได้รับผลกระทบจำนวน ยี่สิบสอง หลังคาเรือน และสถานที่ราชการอีกหนึ่งแห่ง ห้องประชุมการค้าชายแดน และบ้านเรือนที่มีความเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมอีกจำนวน สิบเอ็ด หลังคาเรือนไม่มีราษฎรได้รับบาดเจ็บนะคะ สถานการณ์ล่าสุดพบว่าปริมาณน้ำสาละวินที่เอ่อล้นตลิ่งยังส่งผลทำให้ท่วมเส้นทางถนนที่จะไปยังบ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง ที่จุดบริเวณด้านหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สวสี่แม่สามแลบ สูงกว่า หนึ่ง เมตรทำให้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมระวังสถานการณ์น้ำสาละวินล้นตลิ่งอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนราษฎรให้ย้ายไปอยู่บ้านญาติพี่น้องจนกว่าสถานการณ์และระดับน้ำจะคลี่คลายเป็นปกตินะคะ โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามแลบได้จัดตั้งเต็นท์ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยร่วมกับหน่วยทหารพรานที่ สามสิบหก ฐานปฏิบัติการแม่สามแลบหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสาละวิน อาสาสมัครสบเมย เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง ทศพล ผู้สื่อข่าวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน